สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันกับ 4 เหตุผลที่ควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่ม Navia เนาะซึ่งตัวละคร Navia นะครับเราต้องเกริ่นกันไว้ก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยเป็น main DPS ธาตุหินจากเมืองฟอนเทนที่ตัวเขานะครับ rerun เข้ามาในตู้ 5.6 ครึ่งแรกกันเนาะและนอกจากเรื่องที่บอกแล้วนะครับผมจะมาแนะนำทีมที่สามารถใช้กับ Navia ในปัจจุบันได้ด้วยนะครับ มาที่เหตุผลแรกก่อนนะครับว่าทำไมถึงควรสุ่ม Navia จริงอยู่ครับที่ Navia เนี่ยเขาเป็นตัวละครธาตุหินเนาะแต่เขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการจัดทีมเนี่ยพอสมควรเลย ด้วยความที่ว่าตัวของ Navia นะครับเขาเล่นกับปฏิกิริยาที่เรียกว่าการตกผลึกมันเลยทำให้ตัวของ Navia เนี่ยไม่ได้จำกัดตัวเองว่าเขาต้องเล่นกับทีมแบบ Mono Geo เสมอไปเนาะแต่เขาเนี่ยสามารถเล่นกับทีมผสมธาตุได้มันเลยทำให้ตัวเลือกในการจัดทีมของ Navia เนี่ยมีมากพอสมควรเลยนะครับ มาที่เหตุผลถัดมานะครับว่าทำไมถึงควรสุ่ม Navia ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว skill ธาตุหรือลูกซองกำนัน Navia เนี่ยมี damage ที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลย และเขาเนี่ยสามารถยิงได้ถึง2นัดและการยิงแต่ละนัดเนี่ยจะสามารถเคลือบธาตุอาวุธให้เป็นธาตุหินได้เนาะ มันเลยทำให้การเล่นของ Navia เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี2หินในทีมนะครับเพื่อมาช่วยสร้างผลึกให้กับตัว Navia เองเลยเพราะตัว Navia เนี่ยสามารถยิงลูกซองนัดแรกเพื่อเคลือบธาตุอาวุธได้และตีปกติเพื่อเก็บผลึกก่อนได้เลยแล้วค่อยยิงแบบ full power ได้ในนัดที่2เนาะหรือเราจะเปิดด้วย skill ultimate ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะทำให้ Navia เนี่ยสามารถยิงแบบ full power ได้ทั้ง2นัดเลย แต่ถ้าเกิดเราใส่ตัวละครธาตุหินเข้ามาในทีมนะครับก็จะช่วยให้ตัวของ Navia นะครับเล่นง่ายขึ้นเหมือนกันเพราะก็จะมีตัวช่วยในการสร้างเม็ดผลึกเนาะ มากันที่เหตุผลที่ไม่ควรสุ่มกันบ้างนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบทำค่า crit rate ให้กับตัวละครสูงๆเนี่ยต้องบอกว่า Navia เนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ควรสุ่มนะครับเพราะตัว Navia เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่อยากได้ค่า crit rate ที่มากพอสมควรเลยด้วยความที่ลูกซองกำนันของ Navia เนี่ยเป็น damage แบบ one hit ไม่ใช่ damage กระจายหลายฮิตมันเลยทำให้ Navia เนี่ยต้องการค่า crit rate ที่ค่อนข้างสูงเพราะถ้าเกิดเรายิงไปแล้วเนี่ยมันไม่ติด crit เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างหยาบพอสมควรนะครับ ซึ่งค่า crit rate ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับเป็นขั้นต่ำเนาะ 80% มากันที่อีกหนึ่งเหตุผลนะครับคือการจะยิงลูกซองแต่ละนัดของ Navia เนี่ยเราควรเอาตัวของ Navia เนี่ยเข้าไปใกล้มอนเนาะเพราะถ้าเกิดเรายิงในระยะที่ไกลเกินไปนะครับตัว damage เนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาตัวเข้าไปใกล้มอนแล้วเราเล่นแบบไม่มีโล่นะครับตัว Navia เองเนี่ยก็เสี่ยงที่จะโดน damage ด้วยเนาะจุดนี้เลยเป็นข้อควรระวังหรืออีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ควรสุ่มตัวของ Navia นะครับ เรามาต่อที่เรื่องทีมกันบ้างนะครับโดยทีมของ Navia ที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ทีมเนาะซึ่งรูปแบบทีมเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคลิป Navia อันก่อนนะครับแต่จะเพิ่มตัวละครจากเมืองใหม่ๆอย่างแนทแลนด์เข้ามาด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกก่อนเลยนะครับคือทีมอย่าง Hyper Carry ทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของ Navia ซิโลเนนฟูรินะและเบเนตนะครับ ทีมนี้ถือว่าทำ damage ออกมาได้ดีเลยด้วยความที่เราเนี่ยใส่ตัวของซิโลเนนเข้ามาในทีมนะครับเลยช่วยในการลดต้านทานธาตุหินได้และยังได้ buff สั่นพ้องของธาตุหินเข้ามาอีกส่วนตัวฟูรินะนะครับเราจะเล่นเป็นตัว sub DPS เนาะและคอยจ่าย buff จาก skill ultimate เนี่ยให้กับ Navia นะครับส่วนเบเนตเนี่ยก็จะช่วยทั้งในการ heal และจ่าย buff ให้กับตัวของ Navia เช่นเดียวกัน แต่ถ้าทีมนี้นะครับใครรู้สึกว่าเล่นฟูรินะแล้วเสี่ยงเกินไปเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากฟูรินะเนี่ยเป็นมาวิก้าแทนได้นะครับ เพราะถ้าเป็นมาวิก้ากับเบนเน็ตเนี่ยก็จะได้ buff สั่นพ้องของธาตุไฟเพิ่ม ATK มาด้วยเนาะ และมาวิก้าเองเนี่ยก็สามารถเล่นเป็น sub DPS ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าประหยัดมาหน่อยเนี่ยสามารถใช้เป็นเซียงหลิงแทนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยาก play safe เลยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากซิโลเนนเนี่ยเป็นจงลี่ได้นะครับเพราะเสาของจงลี่เนี่ยก็ช่วยลดต้านทานธาตุได้เนาะโดยผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูกันนะครับ
Fire! Well, <laughs> shower me with praise. Time to shine.
Hear the echoes of the valley. Teamwork is dreamwork.
Feeling lucky? Nah. Guerrilla warfare, I guess. Attack! Strike a pose. Let my name echo in song.
Let engraved names echo. Let's light it up. I'm going in.
Feeling lucky? Cha! Ha ha! Ah! Feeling lucky? Hiya! Fire! Well, <laughs>
Yoo-hoo!
let the world come alive!
Let the mountain's veins boil! Teamwork is dreamwork.
Feeling lucky? Cha! Hiya! This one's got your name on it! Attack!
Let engraved names echo!
Let my name echo in song! Huh? This one's got your name on it! Feeling lucky?
มาต่อที่ทีมนะครับคือทีมอย่าง Hyperbloom ทีมนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นทีมที่ไม่ได้ทำ damage ได้ดีเท่ากับทีมก่อนหน้านะแต่ทีมนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรเลยนะครับโดยทีมนี้ผมใช้เป็นตัวของ Navia ไนดะซิงชิวและไรเดนสาย EM เนาะ ทีมนี้นอกจากสร้างเม็ดผลึกเพื่อเสริม damage skill ธาตุของ Navia แล้วนะครับยังได้ damage จากตัวของ Hyperbloom เพิ่มเข้ามาด้วย ทีมนี้เนี่ยที่ต้องระวังเนี่ยคือเราเนี่ยไม่มีโล่หรือตัว heal เข้ามาช่วยนะครับนอกจากดาบน้ำของซิงชิวและโล่จากเม็ดผลึกนะครับก็เลยอาจจะต้องมีวิ่งกดหลบกันบ้างในบางจังหวะแต่ถ้าเกิดใครอยาก play safe อยากมีตัว heal เข้ามาช่วยเนี่ยเราสามารถใช้เป็นชิโนบุเนี่ยแทนตัวของไรเดนได้นะครับ โดยผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
Attack!
Let me weave you a verse. Huh? There is no escape!
Feeling lucky? Ha! This one's got your name on it! This may hurt a little.
Illusion shattered!
Yeah! Umbrella warfare, I
มาต่อที่ทีมนะครับคือทีมอย่าง Nation กันบ้าง ทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของ Navia ซิงชิวเบนเนตและเซียงหลิงนะครับทีมนี้เนี่ยนอกจาก damage จาก skill ธาตุของ Navia แล้วนะครับยังมี damage เพิ่มเติมจากปฏิกิริยาระเหยเพิ่มเข้ามาด้วย ทีมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งซิงชิวและเซียงหลิงเนี่ยเป็น sub DPS คอยทำ damage และแปะธาตุให้ Navia เนาะและเราเนี่ยยังมีเบนเนตเนี่ยคอย buff และ heal ให้ด้วย แต่ว่าทีมนี้ก็จะเหมือนกับทีมก่อนหน้านะครับคือเราเนี่ยไม่มีโล่อาจจะต้องมีกดหลบกันบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีปัญหาการกดหลบอยู่แล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนตัวจากนายน้อยซิงชิวเนี่ยเป็นตัวของฟรุยนะแทนได้นะครับ เพราะฟรุยนะเนี่ยเป็นได้ทั้ง sub DPS และ buff ที่ดีอีกตัวนึงเลย โดยผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay เนี่ยมาให้ดูนะครับ
Attack!
Rain Cutter! No, my sword! Huh? Huh. I'm going in! Huh?
You're toast! This one's got your name on it! Feeling lucky? Ha! Ah! Hiya!
Huh?
Guoba, get them!
Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Huh? Teamwork is dreamwork!
Hey, yeah! Umbrella warfare, I guess! Fire! Well, <laughs> with rocks. Watch out! Cha! Feeling lucky?
มาที่หัวข้อสุดท้ายนะครับคือสรุปโดยรวม อันนี้ตัดเรื่องอวยกับไม่อวยออกไปก่อนเลยนะครับถ้าจากมุมมองส่วนตัวของผมนะครับต้องบอกว่า Navia ในตอนนี้เป็นตัวละครที่สุ่มก็ดีหรือไม่สุ่มก็ได้นะครับ จริงๆเนี่ย Navia ยังคงเป็นตัวละครที่ยังเก่งอยู่นะครับแต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องมีใน ID ขนาดนั้นไหมผมก็ขอตอบว่าไม่ก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการ DPS ธาตุหินดีๆสักตัวเนี่ยผมว่า Navia ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะตัว Navia เองเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มีความยืดหยุ่นและการเล่นเนี่ยไม่ซับซ้อนมากนะครับ สุ่มมาเนี่ยถือว่ายังเล่นได้และยังเก่งอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อวยหรือยังรอตัว meta อยู่เนี่ยเราสามารถข้ามตัวนี้กันไปก่อนได้เนาะ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ4เรื่องที่อยากบอกก่อนสุ่ม Navia พร้อมกับแนะนำทีมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีจุดไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับน่าจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ